เอาเลยเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะพี่ถามเกี่ยวกับที่หนูไปไลฟ์สดกับพี่โตโน่กินชาบูคือว่างเหรอคะหรือไงเอ่ยล่ะ
ค่ะ
คือว่างเหรอวะคือว่างเหรอวะ
เอาแบ๊วๆก่อนไงแม่เอออะยังไงเล่าให้ฟัง
อ่ะ
ก็ว่างคือ
ติดธุระค่ะ
<laughs> วันนั้นแบบ เป็นวันที่ว่างตรงกันพอดีอะไรเงี้ยก็ไปทานข้าวปกติค่ะ
ค่ะแต่ว่ากินแล้วต้องไลฟ์สดด้วยหรือว่ายังไงอารมณ์ไหนคะ
ใช่ ก็คือคุยกันว่าเอ้ยร้านเนี้ยเป็นร้านที่อร่อยแล้วก็แบบเอออยากให้คนรู้จักร้านเขาจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าไปทานปกติเลยอะค่ะใช่
ค่ะ
จริงๆใครเป็นคนอยากไลฟ์อ่ะ
ค่ะ
ใครเป็นคนอยากไลฟ์อ่ะเพราะว่าปกติเราไม่ค่อยพี่โน่
โอ้ไลฟ์สดกินด้วยไลฟ์สดด้วย
ก็ ไม่รู้ว่าใครเริ่มคิดแต่ว่าก็คุยคุยกันแล้วก็เออเออไลฟ์ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มองตรง
ค่ะ
ค่ะ
เออชาบูหวานไหมคะ
ก็พูดคุยกับแฟน
ปิ้งย่างค่ะ
เอาปิ้งย่างหวานไหมคะน้ำจิ้มหวานเด็ดไหมคะ
ๆเออ
ไม่ค่ะก็อร่อยปกติค่ะ
อืม
อ๋อค่ะมีคนเข้ามาถามอะไรที่พี่โน่บอกเป็นแฟนพี่อายไหมอะไรเงี้ยเออ
หรือว่าของ
อ๋อ
ค่ะตรงคอมเมนต์ตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นยังไงที่มาที่ไปยังไงแล้วเราตอบว่าไงบ้างเอ่ยตอนนั้น
พิชาบอกกลางลูก
อ๋อว่า
เขาแซวไหมคะ
เอ่มก็คนก็แซวค่ะแต่ว่าก็จำไม่ได้ว่าวันนั้นตอบไปว่าอะไรค่ะแต่ก็ตอบประมาณว่าก็ไม่อายแบบอายทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันมีเรื่องอะไรที่เราต้องอายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่า เออ
ค่ะช่วงนี้ให้กำลังใจพี่โน่เยอะไหมคะเพราะว่ามันก็จะมีข่าวเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะเอออ่ะอ่ะถามถึงความไปนะคะถึงเรื่องที่ว่าแบบ
ค่ะ
พี่โน่ค่อนข้างโดนวิจารณ์หนักเหมือนกัน
ไปว่ายน้ำนี่แหละ
รู้สึกไงบ้างตรงนี้เป็นห่วงเขาไหม
ก็เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นปกติค่ะแล้วก็ให้กำลังใจค่ะอืม
ค่ะ
อืม
คือช่วงก่อนหน้านี้ก็มีแบบไปเข้าโรงพยาบาลมาอะไรเงี้ยแล้วพอสัมภาษณ์จ่ริงๆอ่ะน้องณิชายังไงบ้างเอ่ย
ใช ก็คือจริงๆล่าสุดเขาเพิ่งไปทดสอบร่างกายมาทุกอย่างก็ผ่านตามเกณฑ์หมดแล้วก็คุณหมอก็อนุญาตแล้วเพราะว่าร่างกายแข็งแรงเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม เออ
ก็สบายใจ
จริงๆดราม่าที่มันเกิดขึ้นเขามีกังวลใจอะไรยังไงบ้างไหม
ก็มีนะคะแบบแต่ว่าเราก็ให้กำลังใจกันไปอะค่ะก็เข้าใจได้
เออ เขาดูเครียดไหมคะ
ดูเครียดไหมจริงๆแรกๆก็มีเครียดค่ะแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเราก็กลับมาโฟกัสในสิ่งที่เรากำลังจะทำและกำลังจะช่วยเหลือเขา
ค่ะ
มากกว่าค่ะ
จริงๆกับคอมเมนต์ที่แบบว่าเหมือนแบบพี่โน่เป็นตัวถ่วงทำให้คนอื่นต้องวุ่นวายไปด้วยรู้สึกไงคำนี้
อืม คือสำหรับหนูอ่ะหนูรู้สึกว่าอย่างที่หนูเคยพูดตลอดเลยว่าเราห้ามความคิดใครไม่ได้อยู่แล้วว่าเขาจะคิดยังไงจะเขียนยังไงจะทำอะไรอันนั้นก็เป็นส่วนของเขาแต่ในส่วนของเราเราก็โฟกัสในสิ่งที่เราทำแล้วเราก็รู้ว่ากระบวนการขั้นตอนทีมงานของเรามันเป็นยังไงบ้างเราก็รู้ในส่วนของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็
อืม
ค่ะ
ประมาณ
คนจะแบบว่าเออน้องณิชาเคยท้วงติงให้พี่โน่แบบว่าอย่าว่ายเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นห่วงดีกว่าค่ะแต่ว่าถามว่าท้วงติงไหมเนี่ยคือด้วยความที่ เรารับรู้การทำงานของโปรเจกต์มาตั้งแต่แรกอะค่ะเราก็เลยรู้ว่าอ๋อมันเป็นไปได้นะตอนนี้หน้า
ตั้งแต่แรก
ตอนช่วง
หน้าน้ำ
หน้าน้ำเป็นแบบไหนแล้วตอนนั้นจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ทั้งทีมทุกๆฝ่ายเวลาประชุมกันเราก็จะได้รับรู้ตลอดว่าเป็นยังไงบ้างเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเราก็สามารถช่วยโรงพยาบาลทั้งสองโรงพยาบาลได้นี่อะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนตัวณิชาเองณิชาก็รู้สึกว่า ชีวิตคนนะคะถ้าเขาไม่มีเครื่องมือรักษาชีวิตคนมันรอไม่ได้อะค่ะถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรขึ้นมาฉุกเฉินแล้วว่าเขาไม่มีเครื่องมือตรงนั้นเราลองคิดว่าถ้าเป็นครอบครัวของเราอะเราก็คงอยากจะ
อืม
ช่วยตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อืม เราให้กำลังใจ support พี่โน่ยังไงบ้างจริงๆแล้วเพราะว่าค่อนข้างหนักแล้วตอนนี้กระแสในโซเชียล
ก็ จริงๆ support ยังไงบ้าง
อย่าคิดมากอย่า
ก็ กลับมาโฟกัสค่ะกับสิ่งที่เรากำลังจะทำเพราะว่าคนที่เขารออยู่เขาลำบากจริงๆ
อืม อืม
เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็กลับมาโฟกัสสิ่งที่เรากำลังจะช่วยทั้งสองโรงพยาบาลทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยด้วย
จริงๆตอนที่เขามาปรึกษาเราเขามีโปรเจกต์อื่นไหมนอกจากว่ายน้ำแบบว่าหลายคนมองว่าทำไมถึงไม่ไปทัวร์คอนเสิร์ตตามที่พี่โน่ถนัด
ได้บอกเออ
เล่น
หรือไปช่วย
อะไรอย่างเงี้ย
คอนเสิร์ตก็ได้
น้ำท่วมไหมไปอะไรดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อช่วยน้ำท่วมปกติพี่โน่ก็จะช่วยอยู่แล้วในทุกๆปีนะคะแล้วก็ ส่วนคอนเสิร์ตก็เพิ่งจัดไปค่ะแต่แบบหลายๆคนอาจจะไม่ได้รับรู้ไม่ทราบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เพิ่งจัดไปแล้วก็ได้นำเงินไปบริจาคเหมือนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของเขาแล้วก็มีเก็บรักด้วยที่ให้ความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมตามโรงเรียนอะไรอย่างงี้อยู่แล้วด้วยค่ะ
ส่วนตัวณิชาเชื่อว่าปลอดภัยแน่นอน
ค่อนข้างไว้ใจทีมมากอย่างที่ณิชาบอกคราวที่แล้วอะค่ะเพราะว่าเรารู้ว่าเขาประชุมกันยังไงคือเขาไม่ได้อยู่ดีๆก็จะว่ายขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทีมทุกฝ่ายเขาค่อนข้างจะรัดกุมพอสมควรแล้วก็วางแผนให้ปลอดภัยที่สุดสำหรับทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าก็คุยกันตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์แล้วค่ะว่าก็ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็ไม่ทำคือเราจะไม่เสี่ยงอันตรายที่มันมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็คุยกันมาตลอดอยู่แล้วอะไร
อืม เออ เรียกว่าถ้าเกิดในวันนั้นน้ำเสือกน้ำดันแรงขึ้นมาหรือว่า
น้ำเสือก
น้ำดันแรงขึ้นมาอย่างเงี้ยก็คือว่า
อ๋อ ค่ะ <laughs> ว้าว
อ่ะอยากสมมติว่าเกิดวันนั้นอ่ะ
อาจจะต้องเลื่อน
ต้องเลื่อนหรือหยุดไปเลยหยุดก่อน
หรือว่าเช็คมาแล้วว่า
อ๋อ คือถ้ามันคือถ้า
ไม่ได้ค่ะตกใจเลย
คือตอนเนี้ยถ้าเป็นตามสภาพอากาศ
ที่เช็คมาแล้ว
ที่เช็คแล้วอ่ะมันสามารถเกิดขึ้นได้แต่ว่า
อ่า
ถ้าแบบ อุบิเหตุขึ้นมาแล้วตอนนั้นมันโหดจริงๆอะไรเงี้ยเราหยุดอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ใครต้องมาเป็นอะไรกับโปรเจกต์นี้เพราะเราตั้งใจที่จะทำให้คนอื่นเราไม่ได้อยากให้มันเกิดเรื่องไม่ดีเกิด
อ่า อืม เรียกว่าถ้าไม่ไหวไม่ฝืน
ไม่ฝืนแน่นอน
ไม่ฝืนค่ะไม่ฝืนเราไม่ได้แบบอยากช่วยคนจนพวกเราเสี่ยงกันเราก็ไม่ได้เป็น
แน่นอน
ไม่มีแล้ว
แบบนั้น
แต่ในส่วนของร่างกายของ
น้ำหลัก
ใช่ไหมไม่ใช่
พี่โน่อะที่เจอล่าสุดเขาเป็นยังไงบ้างร่างกายเขามีความ
แข็งแรงดี
ร่างกายแข็งแรงดีค่ะเพิ่งไปทดสอบร่างกายมาก็แข็งแรงดีทุกอย่างแล้ว
พร้อมมีความ
กำลังแสดงว่ากำลังใจดีจากณิชา
ก็จากทุกๆคนด้วยจากแบบทุกคนที่ช่วยบริจาคมาด้วยค่ะ คือแบบมีค่ามากๆค่ะ
เห็นว่าเราจะไปรำริมโขงด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เตรียมตัวไงบ้างคะ
ก็ยังไม่ได้ซ้อมค่ะ
หนูงานยุ่งเหลือเกิน
<laughs> ก็ค่ะแต่ว่าไปซ้อมที่นครพนมเลยค่ะ
อืม
จริงๆทำย้อนนิดนึงจริงๆณิชาได้เห็นพวกคอมเมนต์ต่างๆไหมที่เขาเข้ามาวิจารณ์พี่โน่
ก็เห็นบ้างแต่ว่าตัวณิชาเองอ่ะไม่ได้เข้าไปอ่านเยอะขนาดนั้นนะคะ
แล้วจริงๆพี่เขาเสพไหมหรือว่าพี่เขาจัดการกับคอมเมนต์ด้านลบยังไง
จริงๆก็ดูนะคะแบบทางทีมก็ช่วยกันดูว่าแบบเอ้ยคนไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่
อ่ะ
สุดท้ายเราก็ เราห้ามความคิดใครไม่ได้จริงๆอะค่ะเราไปบอกให้เขาแบบหยุดคิดนะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ก็เป็นอย่างนั้นนะ
เออ
ยืนยันว่าครั้งนี้ไม่ใช่พี่โน่คนเดียวคือมีทั้งทีมงานช่วย
โตโน่ได้เออ
support ให้กิจกรรมนี้
ใช่ค่ะ คือจริงๆมันก็ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วที่ว่ายน้ำหรือไม่ว่าจะเป็นโครงการไหนของพี่โน่มีทีมที่เขามาช่วยกันให้กับสังคมมาร่วมด้วยเหมือนกัน อย่างที่แบบคือโครงการเนี้ยชื่อหนึ่งคนไหว้หลายคนให้ ก็คือหลายคนเขามาร่วมให้ในสิ่งที่เขาอยากจะให้กับสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีหลายทีมค่ะ มันไม่ใช่แค่เกิดขึ้นมาได้แค่เป็นเพราะพี่โน่คนเดียวมันคือทุกทีมช่วยกัน
อืม พอมีเสียงวิจารณ์เยอะพี่โน่เขาท้อหรือไงไหมหรือเขาไม่
ไม่นะคะคือมีเครียดบ้าง มีกังวลบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกว่าเราก็กลับมาโฟกัสว่าเรากำลังช่วยเหลือใครอยู่ทำอะไรอยู่มากกว่าค่ะ
แต่ในอีกมุมหนึ่งหลายคนมองว่าพอมันเกิดดราม่ายอดบริจาคทั้งๆที่ไม่ว่ายน้ำก็ขึ้นอย่างเงี้ยเราปลื้มใจแทนมาทุกคนก็เหมือนว่าเริ่มเห็น
ตอนนี้ 5 จาก5
ความสำคัญของโครงการ
3 ล้านละ
จริงๆก็ขอบคุณมากๆค่ะเพราะว่าเป้าหมายของเราคือเราไม่ ได้ รับยอดบริจาคแล้วเราชื่นใจกับตัวเราเองคือเราดีใจกับทั้งสองโรงพยาบาลมากกว่าที่เขาได้รับ น้ำใจความช่วยเหลือจากทุกคนในสังคมที่ช่วยบริจาคมาตอนนี้อะค่ะ
ส่วนตัวหนูเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมอย่างไปรำตอนนี้จะไปขอจะอะไรอย่างเงี้ยไหมเอ่ยว่าแบบขอให้พี่โน่ปลอดภัยอะไรเงี้ยหรือไหว้พี่
อ๋อ คือจริงๆเป็นการรำบูชาองค์พญานาคอะค่ะ เราก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ตั้งจิต
เคารพบูชาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า
ก็คือขอให้
ใช่
ขอให้
ทุกอย่างราบรื่น
รับลื่น
ปลอดภัย
ใช่ขอให้ทุกอย่างราบรื่นแล้วก็ส่วนตัวหนูเองด้วยหนูก็อยากรำบูชาองค์พญานาคอยู่แล้วด้วยเพราะว่าเรา
ปลอดภัย
ก็ไหว้พญานาคเป็น
ค่ะ
ประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่จะไปครั้งนี้คือรำครั้งแรก
อ่ะ
รำครั้งแรกค่ะ
ในชีวิตเลย
ใช่ตื่นเต้นมากค่ะแต่ก็จะตั้งใจเพราะว่าอยากรำบูชาองค์พญานาคจริง
อ่ะณิชาอยากบอกอะไรกับหลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจพี่โน่อยากจะแบบอธิบายหรือพูดให้เขาในไงบ้าง
ใช่
ๆอืม หนูไม่รู้ว่าต้องอธิบายอะไรบ้างนะคะเพราะว่าตัวหนูเองอาจจะไม่ได้อ่านทั้งหมดแต่ว่าก็ ไม่รู้เหมือนกันค่ะก็
ก็คือถ้า
ก็อยากให้ทุกคน
กำลังใจ
ใคร
ใช่
ที่ส่งมา
สงสัยมา
ใช่
ก็ได
ก็ถามมาเราก็จะตอบไป
้
ใช่คือ หนูเข้าใจว่าหลายๆอย่างมันตั้งคำถามได้
เข้าใจความห่วงใย
ใช่เข้าใจที่ หลายๆคนพิมพ์มาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีเรา หนูเองนะตอนนี้หนูก็อาจจะไม่ได้อธิบายได้ทุกเรื่องที่ทุกคนสงสัยแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจร่วมบริจาคเข้ามาค่ะที่เป็นห่วงเราก็ ค่ะ ประมาณนั้นแต่ว่าก็ นั่นแหละค่ะขอบคุณ
อ่ะเชิญชวนเชิญชวนเชิญชวนเดี๋ยวบริจาคกันได้ยังไงบริจาคกันยังไง
จะไปไหว้วันไหน
ค่ะจะไปไหว้วันที่22 ตุลาค่ะก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมแล้วก็ ร่วมบริจาคกันมาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
มันทำดีแล้วลูก
ขอบคุณค่ะ <laughs>